สวัสดีครับผมทีซี Channel นะครับ
พี่พินบอกกดแล้วค่ะ ถูก
ตัวโตก็ได้ของนะ
วันนี้ลุงพลกำลังขึ้นไปทำหลังคานะครับตอนนี้
เอสเอ็นบอกแล้วไงคะว่าถ้า เอส เอ็น ถูก เอส เอ็น จะไม่บอกใครเลย
โอ้
นะคะจะอยู่แบบเงียบๆนะคะ
ทำกัน กันฝนตีเข้ามานะครับ
ขออยู่แบบเงียบๆนะคะนะคะ ยามเย็นเป็นสุขมาก
หัวเจ้า
ระบาดมากเลยนะคะที่ อ๋อถ่ายรูปคู่กับลุงเราจะลงไปที่แล้วนะคะ
ครับ ร้อนไหมครับ
ใช่เคยเจอลุงแล้ว
วันนี้ไม่ร้อนนะครับวันนี้ไม่ร้อน
ตรวจแล้วเมื่อเช้านี้ผ่านนะคะพี่พิมพ์กดแล้วก็ดีใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะพี่โชติกาขออยู่แบบเงียบๆค่ะไม่มี ไม่มืดนะคะแม่บอกแล้วไงคะว่าถ้าเอสเอ็นถูกเอสเอ็นจะขออยู่แบบเงียบๆค่ะเข้าใจไหมคะ
ว่าเมื่อคืนมีเขาน่ะ
จะไม่ให้ใครถ่ายคลิปเลยแม้แต่คลิปหนึ่ง
ใกล้ๆนู้นเลยเนาะ
พี่แจ่ม
โอ้ยประเทศไทย
พี่แอน
เอ้ยจะไม่ให้ปีนไปเนาะ
จ้าจ้าว่าไงคะ
ลวดเลิกกับตัดออกเบิดแน่ อยู่มาย่าอยู่ลวดก็ได้
เป็นไงคะเก็บอาการโอเคไหมเก็บอาการได้
เล่าเลยละ
ทำไมคะ
นั่นเนี่ยตัดกับเมียนะ
ก็คือ
วันนี้ลง มาใน ทรงใหม่นะครับ ทรง American Standard
ไม่ใช่
ทรงอะไรครับลุงทรงอันนี้ที่ลุงตัดนี่ทรงอะไรครับ
รอครับ
อ๋อ
อ๋อ
บมล
อะไรคือ
ผู้บัญชาการเมียและลูก
การเมียและลูก แตนยกให้แตนตั้งให้ไม่ได้ตั้ง
ให้เขาตัดแบบนี้เขาตัดให้แบบนี้
ผมว่าจะตัดทรงไอ้
ผบมลผู้จัดการเมีย
ครับ
แม่ลูก
ไม่ได้ถูกรางวัล
ตัดบ่อย
ผู้อำนวยการ
อ๋อ
ที่แรกว่าจะ skinhead เลย
คือทรงต้องเข้าใจว่านึกว่าช่างเขาตัดให้
บอกว่างั้นเอาแบบนี้เอาเอา
ลุงลุงพูดก่อน
ทรงอะไรวะ
ทรงเหมือน
ทรงฮอกฮอกอะไรน่ะ
อันนั้นเปล่า
คล็อกสูงอะไร
อ๋อ
อ๋อ
เป็นไงช่างรู้สึกดีใจไหมช่างได้ไป
สูงมันก็ทรงทหารตำรวจนั่นแหละ
ช่าง ช่างดีใจไหมที่ลุงไปตัด
ดีใจครับดีใจ
ช่างเดียวกันที่ผมไปกับพี่อนุวัฒน์ไปเลย
ก็ชนเดียวนี่แหละ
บอกว่ายูทูบเบอร์บ่อยๆตรงในทางเข้าวัดป่าวิริยพล
ครับครับ
เลยถ้าเราลงไปก่อนถึงปั๊มพีทีอยู่ขวามือ
ครับ
แต่ถ้าเรามาจากเต่างอยเลย
ผมผมไปตัดแกบอกให้บอกลุงพลมาตัดหน่อยเถอะบอกลุงพลมาตัดหน่อยเถอะ
อ๋อร้านนั่นแหละก็เลยไปดู
แกอยากโปรโมทร้านแกนะ
เป็น เอฟ ซี ลุงตั้งแต่แรกๆแกก็เลย
พี่ว่าเราตัดตรงนี้
อยากให้ลุงไปตัดไปสวนโยก
จะได้พี่
โยกไปตัด
ถูกถูกเลย
เอ้าชิดเฮียหรอเปล่าครับ
อ๋อไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
ผบผบมลเหรอ
แกะน้องโอมเลย แกะน้องโอมเหรอเหมือนน้องโอมเลยเหรอครับ
เต่างอยร้านประจำพี่อนุวัฒน์กับคุณอนุวัฒน์
ยุ นะครับ
คุณธนวัฒน์ ร้านประจำพี่อนุวัฒน์
เอาลุง
ถ้าแอนดูรางวัลที่หนึ่ง
ร้านประจำพี่อนุวัฒน์แกไปตัดประจำ
ชัดโอ้เหมือนน้องโอมเลยเหรอ
เราถูกรู้ทั้งประเทศแน่ดีใจเก็บทรงไม่อยู่แน่นอนค่ะ
หน้าน้องน้ำมนต์เหมือนลุงพล พอตัดตรงนี้อ่าเหมือน
ไปถูกหวยมั้งอ่ะ
ห้าหนึ่งค่ะลุง
นี่ไงถูก ลุง
ยายลองค่ะ
ลุงถูก อนุวัฒน์ก็ถูกลุงอนุวัฒน์ถูกอนุวัฒน์ถูก
อดิศรล่ะ อดิศรน่ะจุดธูปได้สามสองสามนะอดิศรนะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อวันนั้นเขาถ่ายอดิศรน่ะเขาอดิศรจุดธูปได้สองสาม อดิศรนี่ต้องถูกเยอะ
เขาจะซื้อหรือเปล่าเขาจุดแล้วเขาซื้อหรือเปล่า
ซื้อ
โอเคเนาะลุงเนาะ
เขาบอกว่าก่อนนั้นเขาบอกว่าถูกข้างหน้ารางวัลที่หนึ่งข้างหน้ารางวัลที่หนึ่งสามตัวหรืองวดนี้
พี่อนวัดถูกกี่ใบคะ พี่อนวัดถูกนะคะอ่ะพี่วัดถูกถูกนะคะถูกลอตเตอรี่สองใบ
เลี้ยงดิอย่างนี้ต้องเลี้ยงดิ
ด้วยนะคะพี่อนวัด
เลี้ยงเลย
ไม่ใช่อันอดิศร
เจ็บมาเยอะแล้ว
อดิศรเป็นคนจุด
เจ็บมาเยอะแล้วครับ เจ็บมาจนไม่รู้จะยังไงแล้วครับ
สบายแอนถูกนี่สงสัยนะ
ไม่ ไม่ใครก็ไม่ได้ซื้อ
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ขึ้นมากับหลอด
ไม่ซีเรียสเลยก็ไม่ได้ซื้อนะคะ
ย่านเจ้าก็เห็นเนาะ
ไอ้พันในไฟไปนะ
ยิงเลย
เดี๋ยวดูลุงทำงานก่อนนะคะ เอฟ ซี พี่ดาด้าสวัสดีค่ะ
ปวดหัว
เพื่อนเรื่องงานมาช้าค่ะพี่ดาของพี่ดาด้าไม่ถูกนะคะ
นะครับ โอ้เหมือนพ่อน้ำมนต์เหมือนแม่
มีลุง
คุณวิรัตสวัสดีครับสวัสดีนะครับมันใกล้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะขอออกไกลๆหน่อย
ตามมีอะไรเทียบพันสายไฟวะ
มันแหงนเกิน
แหงนไปแล้วเดี๋ยวถอยถอยถอยก่อน เอาเขาก็ลำมาแล้ว เขาลำแล้ว
ลำบ่อยแล้ว
เดี๋ยวพา
เดี๋ยวดู
ลำบ่อยแล้วดูลุงนี่
ดูลุงเนี้ย
เพราะเราเพิ่งว่างค่ะ
ลุงนานๆได้ออกมา
ลุงคะพรุ่งนี้ช่องแอนเลี้ยงปอเปี๊ยะเด้อ สามร้อยเก้าสิบชิ้นค่ะแล้วก็มีผัดหมี่ซั่วหนึ่งถาด
โอเค
อ่าเดี๋ยวแบ่งให้ลุงด้วยทานด้วยนะคะลุงอยู่ไหมพรุ่งนี้ เดี๋ยวเก็บไว้ค่ะ ช่องเสือเลี้ยงอะไรครับ
เลี้ยงน้ำ
เลี้ยงน้ำครับลุง
เอ้าพรุ่งนี้มีมีมีหมูหันด้วยดิ
ทุกอย่างมีค่ะพรุ่งนี้ไม่รู้ช่องอื่นช่องไหนก็เลี้ยงหมดค่ะ ค่ะเพราะว่าเป็นการเนาะเสือเนาะ ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้ทุกคนไม่ต้องทานข้าวเที่ยงนะคะ ไม่ต้องทานข้าวเที่ยงนะ
หน้าเหลือง
หน้าเหลือง
เขาขมิ้นทาเหรอ ว่าอยู่ ดูครับดูครับ
ค่ะ พรุ่งนี้ถ้าใครได้เห็นไส้ปอเปี๊ยะโอ้โห เอาเสือแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วน้อยใจไม่บอก อ่านะคะ อันนี้พูดออกพูดออกอากาศไม่ได้ค่ะเดี๋ยวติดเหลืองนะคะ จ้ะ พี่โอเคกดไลค์ให้แล้วจ้ะขอบคุณค่ะพี่ดาด้าสวัสดีค่ะ แอดแอนถูกแน่ๆเลยเซ็นมันบอก ใจน้อยจังอ่าพี่กำปอนสวัสดีค่ะ ทุกคนคะให้กำลังใจพี่กำปอนด้วยนะคะแอดมินช่องแอดแอนนะคะติดโควิดทั้งทั้งเอ่อสามีภรรยาเลยนะคะ พอดีเอ่อภรรยาไปทำงานที่โรงงานนะคะแล้วก็เลยติดเอ่อพี่กำปอนไปด้วยค่ะ นะคะทุกคนให้กำลังใจพี่กำปอนด้วยนะคะตอนนี้พี่กำปอนกักตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็ดื่มน้ำสมุนไพรด้วยนะคะ นะคะ
ลุงคะ
พี่กำพอดีมีคน
ไม่เลี้ยงแต่ไกลก็คือว่าน้องน้ำมนต์
ฮะ
ไม่เลี้ยงข้างหลังก็ว่าน้องน้ำมนต์
อืม
เยอะอายุลุงไปเยอะ
พี่กิ่งแก้วน้องแอนถูกไหมคะ เออจ้าจ้าออกได้แค่จ้านะคะ อืม
เอฟ ซี ก็ดูไง
พี่สำราญให้หัวใจรัวๆค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ สงสัยถูกเทาๆ บอกไม่ได้นะคะ เอฟ ซี พูดออกอากาศไม่ได้นะเดี๋ยวติด พี่สมแป้งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีใจด้วยนะคะจ้า นะคะ เอ่อพอดี พอดีซื้อวันเกิดด้วยค่ะ ซื้อเลขวันเกิดแล้วก็ต่อพ่วงด้วยนะคะเลขท้ายสองตัวค่ะ นะคะจ้ะ เพราะว่า เอส แอน ตามเลขวันเกิดมานะคะแล้วก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงค่ะ ขอให้หายไวๆนะคะ เอฟ ซี ทุกคนคะให้กำลังใจพี่กำปอนด้วยนะคะ นะคะพี่กำตอพี่กำปอนนะคะ ขอให้พี่เขาหายไวๆนะคะให้มีกำลังใจนะคะ เอฟ ซี สามร้อยกว่าท่านที่อยู่ในช่อง เอส แอน นะคะ ให้กำลังใจพี่กำปอนและภรรยาด้วยนะคะพอดีพี่เขาติดโควิดจากภรรยานะคะ แอน พอดีพี่กำปอนแกก็หายไปแล้วมีคนมาบอกแอน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ